ในช่วงที่น้ำมันราคา สอง ลิตรร้อยแบบนี้นะฮะในช่วงโควิด สิบเก้า มันจะดีกว่าไหมถ้าเราทั้งประหยัดเงินในกระเป๋าจากค่าน้ำมันและค่าซื้อรถไปในเวลาเดียวกันกับรถ อี วี หรือรถไฮบริดมือสองที่น่าสนใจนะครับวันนี้ที่สุดจะพาไปเจาะลึกกันพร้อมกับมุมมองกูรูทางด้านรถยนต์นะครับพร้อมกันแล้วเราไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังก่อนว่าคำว่ารถ อี วี ในไทยเองจริงๆเนี่ยทางรัฐบาลหรือทางการเนี่ยครับเขาแบ่งเป็นทั้งหมดสามประเภทย่อยนะเกิดใครเนี่ยยังไม่รู้นะครับแล้วก็เขาจะรถ อี วี ต้องเป็นรถไฟฟ้าล้วนอย่างเดียวเนี่ยสามประเภทเนี่ยเขาแบ่งเป็นประเภทแรกนะครับคือรถไฮบริดนะหรือเรียกว่า Hybrid Electric Vehicle นะครับหรือ เอช อี วี กลุ่มนี้คือรถไฮบริดแบบดั้งเดิมเลยก็คือมีเครื่องยนต์กับแบตเตอรี่ทำงานร่วมกันนะครับไม่สามารถเสียบปลั๊กชาร์จไฟบ้านได้นะกลุ่มนี้ก็จะช่วยในการประหยัดพลังงานเวลาขับขี่ในเมืองนะครับด้วยแบตขนาดเล็กประมาณหนึ่งกิโลวัตต์เท่านั้นเองนะครับส่วนประเภทที่สองเนี่ยคือเหมือนกับประเภทแรกที่เป็นรถไฮบริดนะครับเพียงแต่ว่าเราสามารถเสียบปลั๊กเนี่ยชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ได้มันสามารถขับในโหมด อี วี ไฟฟ้าล้วนได้เนี่ยประมาณสักหลายสิบกิโลเมตรขึ้นอยู่กับยี่ห้อและก็รุ่นแล้วก็สเปคแบตนะครับผมกลุ่มนี้เองเนี่ยมันก็จะเพิ่มฟังก์ชันในการขับขี่ที่ดีกว่ารถไฮบริดล้วนๆนะครับเขาเรียกว่า Plug-in Hybrid Electric Vehicle นะครับหรือ พี เอช อี วี ส่วนกลุ่มสุดท้ายเนี่ยคือกลุ่มที่เรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับคือกลุ่มที่วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กลุ่มนี้เรียกว่า บี อี วี หรือ Battery Electric Vehicle นะครับเดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่า อี วี ต้องเป็นรถไฟฟ้าล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไปนะเพราะว่าทางการที่ไทยเนี่ยเขาใช้ทั้งหมดสามแบบด้วยกันนะครับวันนี้เองที่สุดเนี่ยจะพาทุกคนไปดูรถ อี วี กันนะครับผมว่ารถมือสองที่น่าสนใจซื้อกันในช่วงนี้มันมีกี่คันที่น่าสนใจมีราคาช่วงไหนบ้างโดยที่สุดเองเนี่ยเราแบ่งเป็นสอง range ราคานะครับคือกลุ่มแรกเลยเนี่ยราคาประมาณสัก สามแสน ถึง ห้าแสน นะผมเชื่อว่าเป็นกลุ่มที่คนส่วนใหญ่เนี่ยมองหารถมือสองใน range ราคาประมาณนี้ข้อดีของมันคือมันจะได้รถไฮบริดเนี่ยที่ไซส์ใหญ่หน่อยแต่แน่นอนครับราคาแบบนี้รถมันก็มีอายุค่อนข้างเยอะแล้วแหละการรับประกันจากผู้ผลิตจากโรงงานเนี่ยก็จะหมดกันไปแล้วเพราะว่าสมัยก่อนถ้าย้อนกลับไปก็รถอายุสักสิบปีที่แล้วนะครับเขาจะรับประกันแบตเตอรี่เนี้ยสิบปีแต่รับประกันระบบไฮบริดระบบไฟฟ้าเขาเนี่ยแค่ห้าปีนะครับมันก็จะมีข้อเสียตรงนี้นิดนึงหรือถ้าเรามีงบขึ้นมาหน่อยนะครับกลุ่มที่สองที่เราจะพาทุกคนไปดูกันเนี่ยคือกลุ่มงบราคาประมาณ หกถึงแปด แสนบาทกลุ่มนี้ข้อดีคือได้รถปีใหม่หน่อยนะครับเรียกว่ายังมี warranty เหลืออยู่จากผู้ผลิตนะแต่ว่าข้อเสียของมันคือจะได้รถไซส์เล็กลงมานิดนึงก็แล้วแต่ละว่าเราชื่นชอบคันไหนนะครับวันนี้ผมเองคัดมาให้ทุกคนได้ดูกันแล้วว่ามีไฮไลท์คันไหนที่น่าสนใจบ้างเราไปดูกันเลยครับ และเรามาประเดิมนะครับกันที่เต็นท์ Auto Base Car นะอยู่ตรงกาญจนาภิเษกนะครับเต็นท์นี้มีรถไฮบริดหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาให้เลือกเลยนะครับเราไม่ได้รับเงินค่าจ้างใดๆนะเพียงแต่เรา search แล้วว่าที่นี่มีรถหลายคันน่าสนใจเลยพาทุกคนมาดูกันนะครับคันแรกเลยที่เรามาประเดิมกันนะครับคือคันนี้เลยนะครับ Toyota Camry คันนี้เรียกว่าเป็น top list นะครับใน budget ราคาช่วง สามแสน บวกลบนะกับ Toyota Camry ครับรถไฮบริดคันแรกของ Toyota เขาที่ขายในไทยนะอันนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบ ถึงหลังจากเขา minor change ตอนนั้นเนี่ยเขาก็มีการเพิ่มรุ่นย่อยไฮบริดขึ้นมานะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าแรงๆแบบนี้นะไฟหน้าเห็นไหมโปรเจคเตอร์เลนเป็นซีนอนด้วยนะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์รอบคันตัวรถดูหรูหราไฮโซไซส์ใหญ่แบบนี้ภายในก็เรียกว่าหรูหรานะเบาะคู่หน้าเนี่ยมีเบาะเป่าเย็นด้วยภายในนั่งหลังก็ดีนั่งหน้าก็สบายนะครับเรียกว่าคนอยากได้รถครอบครัวไซส์ใหญ่ๆประมาณนี้ในราคาที่ สามแสน มีทอนอ่ะคันนี้ถือเป็นออปชั่นตัวท็อปๆเลยที่เราน่ามาเลือกกันนะครับ คันถัดมานะครับคันนี้เนี่ยรถตลาดยอดฮิตนะครับ Honda Civic ใครหลายคนไม่รู้นะว่าเขาเคยมีรถไฮบริดด้วยอยู่โฉมหนึ่งคือโฉม เอฟ บี นะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสาม นะครับเรียกว่าวิ่งมาน้อยมากนะเป็นรถบ้านนะครับวิ่งมาแบบไม่ถึง สองหมื่น กิโลอ่ะหมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะครับในราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทอ่ะราคาป้ายแดงล้านหนึ่งนะครับโอ้และได้รถที่แบบนี้นะเครื่องแม้ว่าเขาจะไม่ได้แรงมากเมื่อเทียบกับเครื่อง Civic สองพัน ในเจนนั้นที่เป็นตัวท็อปอะนะแต่ว่ามันได้ความประหยัดนะครับวิ่งประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรภายในออปชันนี้โอเคเลยมีจอ Navigator นะครับ Keyless Push Start แล้วก็ภายในเป็นเบาะหนังด้วยนะครับสภาพเรียกว่ายังดีอยู่ในราคาที่ น่าสนใจอ่ะนะดูสิกระจังหน้าเขาแบบมี detail ความเป็นไฮบริดแบบนี้รถคันนี้สวยมากนะโปรเจคเตอร์เลนด้วยข้างหน้านะครับแต่โอเคมันจะเป็นฮาโลเจนเนี่ยแต่ก็ใช้ได้รถเนี่ยสีเอกลักษณ์รุ่นไฮบริดเขาสวยรอบคันเลยนอกจากนี้ใน range ราคา สองถึงห้า แสนก็ยังมีรถยอดฮิตนะครับอย่าง Toyota Prius นะที่ราคาเนี่ยประมาณ สามแสน ถึง สี่แสน แล้วแต่โฉมแล้วแต่ปีเนี่ยก็เป็นอีก top list หนึ่งที่น่าสนใจในรถไฮบริดราคา สองถึงห้า แสนช่วงนี้นะครับ และคันนี้นะครับถึงแม้ว่าเกินงบกลุ่มแรก ห้าแสน ไปหน่อยนะอยู่กลุ่มที่สองนะครับ หกถึงแปด แสน แต่เรียกได้ว่าความอเนกประสงค์น่าสนใจมากเป็นรถที่ใครหลายคนลืมไปแล้วนะว่าเขามี เอส ยู วี Hybrid แบบนี้อยู่ด้วยในไทยที่ขายกันนะครับคือ Nissan X-Trail คันนี้เนี่ยเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับเป็นระบบไฮบริดที่เขาให้มาเป็นครั้งแรกของ Nissan เขาในรถ เอส ยู วี นะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า แรงม้านะครับพร้อมกับออปชั่นรอบคันเลยมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับและเรียกว่าเป็นรถขับสี่นะอเนกประสงค์คันใหญ่ๆโตๆแบบนี้วิ่งมา แปดหมื่น โล สองพันสิบเก้า เนี้ยในราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทก็เรียกได้ว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวภายในนะก็ให้มาเป็นเบาะหนังเรียกว่ากว้างขวางนะครับไม่มีเบาะแถวสามนะถ้าเป็นรุ่นไฮบริดเบาะจะเหลือแค่สองแถวนะครับด้านท้ายเนี่ยเรียกว่าเก็บของได้เต็มๆเลยนะครับผมสภาพเขายังดีอยู่เลยนะ น่าสนใจจริงๆ และมีอีกคันหนึ่งนะฮะถึงแม้ว่าจะเกินช่วงราคาที่เราบอกไว้หน่อยแต่ว่าคันนี้ฮะมันอยู่ในช่วงราคา หกถึงแปด แสนนะครับคือ เอ็ม จี แซด เอส อี วี นะนี่เรียกว่าเพิ่งตกรุ่นไปเพราะเขาเพิ่งเปิดรุ่นปรับโฉมไปใหม่นะฮะคันนี้เนี่ยรถปี สองพันสิบเก้า นะวิ่งมา หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเองราคา แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทดูสิการ warranty ตัวรถนะแปดปีอ่ะแบตเตอรี่นะเรียกว่าเหลือๆกันเลยนะครับภายนอกสีฟ้าเอกลักษณ์เขานะครับเรียกว่าโอ้โหรถใหม่มากแทบไม่มีรอยเลยส่วนภายในนะก็ถือว่าเนี้ยบใช้ได้ติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วภายในเนี่ยระบบความปลอดภัยออปชั่นล้นๆคันเลยมาพร้อมกับหลังคากระจก panoramic ขนาดใหญ่ๆโตๆแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะที่ใครไม่อยากได้ไฮบริดเป็น อี วี ล้วนมีแล้วนะซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้หายากมากเพราะรถ อี วี มันเพิ่งขายที่ไทยมาไม่กี่ปีเท่านั้นเองนะครับคันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับเต็นท์ของที่นี่นะ ก่อนที่เราจะไปดูรถอีกที่หนึ่งนะครับผมเชื่อว่าหลายคนมีคำถามเนาะว่ารถมือสองที่เป็นรถไฮบริดรถ อี วี เนี่ยมันน่าซื้อจริงไหมมันจะแบบไหวหรือเปล่าซ่อมเยอะไหมราคาจะร่วงเยอะไหมวันนี้เราเลยจะพาไปคุยกับกูรูรถมือสองคนหนึ่งนะฮะเราไปคุยกับเขาเลยดีกว่าอ่าแล้วก็ตอนนี้นะครับเราอยู่กับกูรูรถมือสองนะครับสวัสดีครับน้องแท็ก
สวัสดีครับผม
ครับผมแม่วันนี้ช่วงแบบ
ครับ
social distancing นะครับเราเลยคุยกันแบบทันสมัยคุยออนไลน์กันนิดนึงเราเลยไม่ได้เจอหน้ากันเลยนะฮะ
อ่า
ครับผม
ใช่ช่วงนี้โควิดมาแรง
ใช่ มาแรงแซงทางโค้งอ่าน้องแท็กแนะนำตัวหน่อยครับมาจากช่องไหนนะน้องแท็ก
ได้ครับผมแท็กนะครับผมจากเต็นท์รถคุณหญิงครับผมก็เป็นผู้บริหารดูแลเต็นท์รถคุณหญิงเนี่ยแหละครับผม
นะครับเอ่อพี่ก็ติดตามผลงานอยู่นะครับเรียกว่าโอ้รีวิวรถมือสองที่น่าสนใจหลายรุ่นหลายคันเลยซุปเปอร์คาร์อะไรเงี้ยรถก็มีเยอะมากเลยนะครับก็ติดตามกันได้นะวันนี้เนี่ยเราเรามาดูรถมือสองโดยเฉพาะที่เป็นรถแบบ
โอ้ขอบคุณครับ ครับ
อี วี หรือรถไฮบริดโดยเฉพาะในช่วงน้ำมันแพงแบบนี้นะคิดว่าใครหลายคนเนี่ยอยากจะประหยัดทั้งเงินในการซื้อและประหยัดค่าน้ำมันด้วยนะแต่อันเนี้ยอยากจะถามน้องแท็กนิดนึงในฐานะที่เป็นกูรูรถมือสองเนี่ยว่าจริงๆแล้วน้องแท็กมีความคิดเห็นยังไงกับรถไฮบริดหรือรถ
ครับ
อี วี มือสองบ้างอะครับแบบมันน่าเล่นไหม
อ่ะเริ่มจากไฮบริดก่อนเลยนะครับผมผมว่าณช่วงนี้นะครับไฮบริดมันก็เมื่อกี้พูดถึงเรื่องน้ำมันนี่ก็คือใช่เลยเพราะว่าตอนนี้น้ำมันนี่ลิตรละห้าสิบบาทอยู่แล้วไฮบริดก็มาช่วยค่อนข้างเยอะมาช่วยค่อนข้างเยอะเพราะว่าคนไทยเนี่ยใช้ในเมืองเยอะใช่ไหมครับแล้วในเมืองเนี่ยแล้วยิ่งเป็นไฮบริดด้วยเนี่ยมันค่อนข้าง
อ่า
work นะครับก็จะประหยัดน้ำมันค่อนข้างคุ้มอ่ะคุ้มกว่าเอารถไปติดแก๊สตอนนี้แน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวในอนาคตมันลงอีกเราก็จะเสียดายว่าเราไม่น่าไปติดแก๊สเลยใช้เป็นไฮบริดก็ดี
อืม ใช่ มันต้องไปดัดแปลงรถไปแบบ modify อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็
ใช
เอฟเฟ่กต์ตัวรถเนาะ
ใช่ครับ ถ้าคนไม่ซีเรียสว่าจะรอ อี วี ได้นะครับผม
อืม
ผมก็อยากให้ไปใช้ อี วี เลยเพราะว่า
อื ม
ข้อดีมันค่อนข้างเยอะนะหนึ่งเลย maintenance ก็รู้กันอยู่แล้วมันไม่มีเครื่องยนต์ใช่ไหมครับเราก็ไม่ต้องเข้าไปจุดโลเพื่อเปลี่ยนถ่ายของเหลว
อืม เดี๋ยวน้อยมาก อืม
ใช่ อย่างที่สองก็คือณตอนนี้ครับข้อเสียของ อี วี อ่ะก็รู้กันอยู่แล้วคือเรื่องชาร์จ
อืม
นะครับที่ชาร์จค่อนข้างยังยังไม่สะดวกต่อหลายๆคน อย่างที่สองก็คืออ่าเรื่องการดูแลรักษาการซ่อมแซมเนี่ยยังจำเพาะอยู่ก็คือต้องเข้าศูนย์อย่างเดียวอยู่นะครับและอย่างที่สามก็คือราคาแบตเตอรี่เนี่ยยังราคาผมว่ามันเป็นของใหม่อะครับมันก็ยังราคาสูงอยู่ก็เหมือนไฮบริดช่วงแรกแหละแต่ผมว่าในอนาคตเนี่ยอีกสี่ห้าปีข้างหน้าเนี่ยมันลดลงเยอะแน่นอน
อืม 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 โอเคแล้วถ้าพูดถึงฮะรถรถไฮบริดรถ
ครับ
อี วี ในงบประมาณแบบสองแสนถึงเจ็ดแปดแสนอย่างเงี้ยน้องแท็กคิดว่ามีคันไหนที่แบบเออน้องแท็กน่าสนใจบ้างไหมถ้าสมมติตัวเองจะต้องซื้อรถในงบประมาณเนี้ยครับ
ครับ อ่าต้องพูดก่อนเลยว่าถ้าเกิดเป็นไฮบริดเนี่ยนะครับซึ่งไฮบริดเนี่ยมันอยู่กับเรามาเป็นสิบปีแล้วมันไม่ได้เป็นอะไรที่ใหม่นะตอนนี้แล้วผมก็เลยมองว่ารถที่เป็นรถไฮบริดนะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนโตโยต้าฮอนด้านะครับผมหรือว่าอ่ามิตซูอะไรพวกนี้ผมว่าค่อนข้างโอเคแล้วนะค่อนข้างเสถียรแล้ว
ใช่ ใช่ อืม
แล้วเรื่องแบตเตอรี่นะครับหลายๆคนกลัวสุดเลยว่าเฮ้ยถ้าเกิดซื้อไฮบริดเนี่ยแล้วเราต้องเปลี่ยนแบตเนี่ยมันแพงแน่นอนมัน service ยากอะไรอย่างนี้
อืม
เดี๋ยวนี้มันมันง่ายกว่าแต่ก่อนเยอะแล้วมันมันจบค่อนข้างจบอย่างเช่นเอาง่ายๆครับเราคุยง่ายๆเลยว่าอย่างอ่าโตโยต้าพรีอูสอย่างเงี้ย
อืม
ทำไมอยู่ดีแท็กซี่ถึงเขากล้ากล้าที่จะเอาพรีอูสมาทำทั้งนั้นที่เป็นไฮบริดคือมันมันกลายเป็นว่ามันเป็นรถ
อืม
mass ที่เขาไม่กลัวเรื่อง service ละไม่งั้นเขาไม่กล้าเอามาทำแท็กซี่แน่นอน
อ่า ใช่
ครับผม
มันพิสูจน์มาแล้วเนาะว่ามันอยู่รอดมาได้สิบปีอะแสดงว่ามันต้องทนทานระดับหนึ่งแล้วอะเนาะ
อือฮึ ใช่ ใช่ครับแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยครับเปลี่ยนทีนึงอ่ะถ้าเป็นรถญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ไม่ได้แรงแล้วไงมันก็หลักหมื่นละตอนนี้อ่าผมมองว่า
อ่า หาเปลี่ยนข้างนอกได้เนาะมีอู่รับทำแล้วใช่ไหมครับ
มันมัน ใช่ใช่ใช่ผมก็เลยมองว่ามันไม่ได้แพงเหมือนสมัยก่อนแล้วเพราะว่าสมัยก่อนคนจะ anti เพราะว่ากลัวว่าถ้าเกิดต้องเปลี่ยนแบตทีนึงเนี่ยโอ้โหค่าใช้จ่ายทีนี้ซื้อน้ำมันเลยดีกว่าอะไรอย่างนี้
อ่าแล้วจะมีหลายคนกังวลเนี่ยน้องแท็กว่าถ้าซื้อรถไฮบริดหรือรถ
ครับ
อี วี เนี่ยราคาขายต่อมันจะร่วงลงอีกเยอะไหมอันเนี้ยน้องแท็กมีมุมมองว่าไงในฐานะที่แบบทำธุรกิจรถมือสองมานานเนี่ยใช่ไหมครับ
ครับก็ที่จริงมันคือ downside รถที่เป็นรถไฮบริดนะเพราะว่าคนก็จะอย่างที่ผมบอกคือคนเขาจะมีความระแวงกันอยู่แล้วว่าซื้อรถไฮบริดเนี่ยกลัวเรื่อง
อืม
maintenance
อ่า
นะครับราคามันออกมือสองมาเนี่ยมันก็เลยลงเยอะแต่
ใช่ อืม
ถ้าเกิดมองในมุมกลับกันคนมาซื้อมือสองอะคุ้ม
อืม
เพราะว่าโดยที่ว่าราคามันลงมาเยอะอย่างนั้นนะแล้วมาซื้อมือสองมันก็น่าใช้เลย
อืม อ่าเพราะมันร่วงมาเยอะแล้วใช่ไหมครับหลังจากนั้นมันคงร่วงไม่ได้เยอะเท่าช่วงแรกแล้วอ่ะเนาะ
อ่าครับผม ใช่ ใช่ใช่มันลงมาเยอะมากผมก็เลยมองว่าในมุมมองถ้าเป็นรถมือสองนะมันคุ้มที่จะซื้อแน่แต่ถ้าเกิดเป็นมือหนึ่งคนอาจจะคิดเยอะว่าเฮ้ยซื้อมือหนึ่งมาเป็นล้านอย่างเงี้ยแล้วโอ้โหหายไปเยอะอย่างนี้โอ้คิดหนักอะไรกันอย่างนี้แต่ถ้าเป็นมือสองผมว่าคิดง่ายขึ้นเยอะเลยเพราะราคามันเอื้อมถึงแบบสบายๆครับมันลดไปเยอะ
อืม ใช่อย่างเมื่อกี้ เมื่อกี้พี่ไปดู Toyota Camry Hybrid โฉมแรกอะน้องแท็กราคาป้ายแดงล้านเจ็ดเมื่อกี้ปีหนึ่งศูนย์อะเหลือสามแสนมีทอนเองอะ
ครับ ใช่ใช่ใช่มันก็เลยอย่างที่ผมบอกคือมันได้ทั้งเทคโนโลยีไฮบริดที่ประหยัดพลังงานประหยัดน้ำมันเข้ามาด้วย
อืม
แล้วก็ได้เป็นรถที่ไม่ได้ดัดแปลงมาไม่ได้ไปติดแก๊สเลยอะไรอย่างนี้เพื่อให้มันมันอ่าคุ้มค่าในการใช้ทุกวันนี้โดยที่ว่าน้ำมันมันแพงนะตอนนี้อยู่
ใช่ๆ
ครับผม
แล้วก็ได้รถไซซ์ใหญ่ประมาณหนึ่งด้วยเนาะ เพราะว่ามันแบบราคามันโอเคได้ Camry ด้วยอะ
ก็ก็แคมรี่ก็ใหญ่แล้วแหละ
อืม
ครับ
เนาะ แล้วสุดท้ายนี้ครับ ถ้าสมมุติว่าคนซื้อเนี่ยเขาต้องการจะเลือกดูรถมือสองที่เป็นไฮบริดหรือ อี วี เนี่ย มันมีอะไรน่าสนใจหรือดูแลเป็นพิเศษในการเลือกซื้อรถกลุ่มนี้ไหมน้องแท็ก
ครับ อ่าถ้าเป็นไฮบริดก่อนแล้วกันนะครับถ้าเป็นไฮบริดเนี่ยอย่างแรกที่ต้องดูก็คือระบบแบตเตอรี่นะครับผมเพราะว่ามันเป็นระบบที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากอ่าเครื่องยนต์ธรรมดานะครับ
อืม อืม
ซึ่งการดูเนี่ยนั่นก็คือดูหนึ่งเลยแบตเตอรี่รถคันนี้เคยเปลี่ยนมาไหม
อืม
หรือว่ายังไม่เปลี่ยนนะครับผมหรือว่าเอาเข้าไปศูนย์ให้หรืออู่ก็ได้เดี๋ยวนี้อู่ข้างนอกก็มีที่เช็คเช็คสภาพแบตเตอรี่ให้รู้กันไปเลยว่าแบตเตอรี่ค่อนข้างเสื่อมหรือยังหรือยังไม่เสื่อมนะครับ
อืม อืม อืม
อันดับสองก็คือตัวอินเวอร์เตอร์นะครับผมเพราะว่ามันจะมีตัวแปลงไฟก็เรียกว่าอินเวอร์เตอร์ตัวพวกเนี้ยมันก็มีการเสื่อมสภาพตามการใช้งานอยู่แล้วก็ต้องดูตรงนี้หน่อยนะครับผมซึ่งแพงไหมก็ไม่ได้แพงแล้วแหละแต่ว่าก็เป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่ควรดูแล้วก็อันดับสามนะครับผมก็คือเรื่องแอร์เพราะว่า
อืม อืม
ไฮบริดเนี่ยนะครับผมเขาจะใช้ตู้แอร์ใช้คอมแอร์ไม่เหมือนกับรถสันดาปทั่วไปนะครับมันจะพ่วงกับแบตเตอรี่ด้วยมันก็เลยจะมีราคาในการเปลี่ยนอะไรชิ้นนั้นเนี่ยค่อนข้างแพงกว่ารถสันดาปทั่วไปนะครับผมก็จะให้ดูเนี่ยประมาณสามอย่างนี้เป็นหลัก
อืม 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 อาสามอย่าง
ที่เหลือก็จะเป็นรถเหมือนรถธรรมดาทั่วไปเลยครับ
ครับ คือสรุปแบตเตอรี่อินเวอร์เตอร์
ครับ
แล้วก็แอร์นะครับ สามอย่าง
ใช่ครับ
แล้วก็จริง ๆ แล้วถ้าเราอยากจะมั่นใจมากขึ้น
ครับ
ถ้าซื้อรถที่มี warranty เหลืออยู่ เพราะว่ารถญี่ปุ่นเนี่ยแบตเตอรี่เขารับประกันตั้ง สิบ ปี ใช่ไหมครับ อินเวอร์เตอร์ทั้งระบบห้าปี
ใช่ครับ
มันก็จะอุ่นใจขึ้น ถูกไหม
ใช่ครับใช่
อืม ครับ
แต่ที่จริงถ้าเกิดซื้อจากเต็นท์คุณหญิงไปก็มีรับประกันหลังการขายให้อีกปีหนึ่งด้วยก็โฆษณานิดนึง
<chuckles> อา มั่นใจได้เนาะถ้าเลือกซื้อจากแบบว่าเต็นท์หรือผู้ขายที่น่าเชื่อถือเนี่ย
ครับผม ครับ
เราก็จะอุ่นใจได้อีกชั้นหนึ่ง
ครับ
ว่าเขามีการดูแลหลังการขายด้วย
ใช่
อย่างเงี้ยนะครับผม
ครับผม
ครับ แหม วันนี้ได้ความรู้เยอะมากเลยนะครับ
ได้
ยังไงขอบคุณน้องแท็กนะครับ
ครับ
เอาไว้ถ้าเรามีโอกาสเราต้องไปเจอหน้ากันสักหน่อย
ได้ครับ ได้เลยครับยินดีเลยครับผม
ผมโอเค ขอบคุณครับ ได้ความรู้เยอะเลย
ได้ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ผม และนี่คือมุมมองของกูรูรถมือสองนะครับ แต่ยังมีอีกหลายคันที่น่าสนใจเลย เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยดีกว่า เมื่อกี้เราดูยังไม่หนำใจนะครับ เราพามาดูอีกที่หนึ่งที่นี่คือ Big Auto นะครับเขามีทั้งสาขากาญจนาและที่นี่นะรังสิตปทุมธานี แต่เรามาที่เนี่ยเพราะว่ามีรถไฮบริดที่เลือกเยอะกว่านะครับ จริงๆแล้วถ้าเรามีงบเหลืออีกหน่อยนึงครับประมาณ หกถึงแปด แสนบาทเนี่ยมีตัวเลือกอีกหลายคันเลยที่น่าสนใจนะครับ อย่างคันนี้ครับ Toyota ซี เอช อาร์ นะ ต้องบอกว่าเนี่ยรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ ได้ออปชั่นล้นๆเลย นี่คือตัวท็อปรุ่น High นะครับ เรียกดูว่า Adaptive Cruise Control Radar มีมาให้นะครับ ระบบเตือนกันชนในรอบคัน ไฟ Full แอล อี ดี ทั้งไฟหน้าไฟท้ายนะ เป็น Sequential ด้วย เรียกว่าออปชั่นครบๆ ล้นๆ แบบนี้ แถม warranty เนี่ยยังเหลืออยู่นะครับ เพราะว่าเขารับประกันเนี่ยแบต สิบ ปี รับประกันระบบไฮบริด ห้า ปีนะครับ เรียกว่าซื้อไปเราก็จะคลายกังวลมากขึ้นไง เพราะว่า warranty จากผู้ผลิตเนี่ยก็ยังเหลืออยู่นะครับ แถมภายในคันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าบุนุ่มจัดเต็มนะ ผิดวิสัยโตโยต้าเลย ภายในเนี่ยโอ้โหแดชบอร์ดนะครับ ตัวเบาะก็บุนุ่ม แผงข้างประตูก็บุนุ่ม เบาะหนังให้มาทั้งคันนะครับ แต่ว่าโอเคแหละ ลองมาดูคันจริงนะครับว่าด้านท้ายมันก็จะทึบหน่อย สไตล์ ซี เอช อาร์ ที่มันแบบเป็นสปอร์ต เอส ยู วี นะครับ แต่ต้องบอกว่าช่วงล่างคันนี้เด็ดมากอย่าบอกใครเลย คันนี้วิ่งมาแสนโลนะครับ ราคาเนี่ย เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นเอง อีกคันหนึ่งคันนี้เลยครับ คันนี้เรียกว่าใหม่มากนะ รถปี สองพันยี่สิบ ครับ ที่สำคัญเนี่ยวิ่งมา สี่พัน กิโล โอ้โห เอาไปขับทำอะไรอ่ะ น้อยมากเลยนะ เรียกได้ว่าคันนี้เป็นคันที่ใครหลายๆคนลืมนะครับ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นรถแท็กซี่ <laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเอามานั่งขับก็ดีนะ มันการันตีแล้วไง ขับเป็นแท็กซี่มันทนทานขนาดนั้น เรียกว่ารถแบบนี้สบายหายห่วงนะครับ เครื่องนี้พื้นฐานเดียวกับ ซี เอช อาร์ นะครับ มันเป็นไฮบริดเนี่ยเครื่อง พันแปดร้อย เหมือนกัน สบายใจหายห่วงนะครับ รับประกันเนี่ยระบบไฟฟ้า ห้า ปี แบตเตอรี่ สิบ ปีเหมือนกัน เนี่ยรถปี สองพันยี่สิบ นะครับ รับประกันแบตถึง สองพันสามสิบ อ่ะ ใช้ยาวๆหายห่วง ใครมีงบพอหน่อยคันนี้น่าสนใจนะ ตัวท็อปภายในออปชั่นล้นๆ Adaptive Cruise Control ป้องกันการชนมีมาให้เหมือนกัน ภายในเบาะหนังสีดำเบาะปรับไฟฟ้าให้มาครบ เรียกว่าเบาะคนขับแทบไม่ยับไม่ย่นเลยนะ โอ้โห คันนี้น่าสนใจจริงๆนะครับ ในราคา แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง และถ้าใครมองหารถที่ไซส์ใหญ่ขึ้นนะครับ ในงบประมาณ ห้าถึงแปด แสนก็หาได้นะ คันนี้ครับ Toyota Camry โฉมที่แล้วนะครับ เอ ซี วี ห้าสิบ นะ โฉมนี้เรียกได้ว่าภายในก็ใหญ่โตนะ ไม่แพ้กัน เรียกว่านั่งได้ทั้งครอบครัวนะครับ แถมประหยัดน้ำมันอีกต่างหาก เครื่อง สองร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้า รู้กับมอเตอร์ไฟฟ้า แรงๆอย่างนี้เลยนะครับผม แถมราคาเนี่ยมาในราคา เจ็ดแสน บาทมีทอน อยู่ในช่วงประมาณนี้นะ ดูหน้าตาเลยครับ อันนี้คือโฉมปรับ minor change แล้วนะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวท็อปตัวไม่ท็อปอะไรยังไงบ้างนะครับ ภายในเบาะหนังสีครีมหรูหราสไตล์ Camry ใหญ่โต โอ อาร์ นะ คันนี้ภายในก็ยังใหม่อยู่นะครับ เบาะเนี่ยแทบไม่ยับไม่ย่นเช่นเดียวกัน พอหาซื้อได้นะ ก็แล้วแต่เราว่าเราเนี่ยอยากได้รถไซส์ใหญ่ขึ้น ก็ต้องแลกมากับรถที่ปีเก่าลงใช่ไหมครับ แต่ว่าคันนี้ก็ยังมี warranty ตัวแบตเตอรี่เหลืออยู่นะ แม้ว่า warranty ตัวรถเนี่ยอาจจะหมดไปแล้วก็ตาม แถมงบประมาณนี้คันที่เราไม่ได้พาไปดูก็ยังซื้อได้อีกหลายคันนะครับ อย่าง Accord Hybrid โฉมที่แล้วเงี้ยก็ยังพอหาได้ในงบราคาประมาณ ห้าถึงแปด แสนเช่นเดียวกัน และทั้งหมดนี้นะครับคือที่สุดพาชมรถมือสอง อี วี ที่ทั้งประหยัดเงินกระเป๋าในยุคนี้ และก็ประหยัดค่าน้ำมันด้วยนะ โดยเฉพาะยุคที่น้ำมันแพงแบบนี้นะครับ ใครสนใจก็ไปดูได้นะ ตามเว็บต่างๆ เว็บนู้นเว็บนี้เว็บนั้นนะครับ ก็มีให้เลือกเยอะแยะเลย เราทำขึ้นมาเพื่อเป็นไอเดีย ให้กับคนที่กำลังมองหาซื้อรถประเภทนี้อยู่นะครับ และฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย ว่าแต่คันนี้น่าสนใจนะ Benz อี สามร้อย BlueTEC Hybrid เนี่ยขับมา หมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นเอง ถ้าใครมีงบเหลือนะครับ เก้าแสน บาทนะ ซื้อไปซ่อม เอ้ย ซื้อไปขับกันได้นะครับผม